สวัสดีค่ะพี่น้อง มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับตาแบ่งยายรำฟาร์มจ้า มื้อนี้อั่นตาเพิ่นบอกเอ็มว่าหน่อไม้มันยาวแล้วให้มาตัดหน่อไม้แหน่เด้อค่ะ วันนี้มื้อนี้เอ็มก็เลยสิออกมาตัดเอาหน่อไม้เนาะจ้าสิว่าสิเอาไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายรำบ่ได้มานำเด้อจ้า ยายรำเพิ่นคาครัวหน่อไม้อยู่เพิ่นยากอยู่จ้า มามาเบิ่งนำกันเลยค่ะพี่น้องสิมีจักหน่อ ตาว่ายาวเบิดแล้ว นี่ค่ะ หน่อแรก คือจั่งซี้ มันยาวคักแล้วก็สิตัดออกเลยเด้อจ้ะบ่รู้สิตัดออกได้ส่ำใดเพราะว่า โอ้ มีดแหม สิสิบ่ให้เพิ่นเป็นลำแหมค่ะ เดี๋ยวเอ็มจั่งสิไปฮ้อนเอา อ่อนอ่อนเนาะ เอาก่อนเนาะจ้ะ นี่จั่งซี้ โอ้ แข็งแท้ล่ะ นี่จ้ะ แก่คักแล้ว เอาหน่อนี้ก่อน อืม โอ้ย หนาม หนาม หน่อนี้คือทรงเป็นแข็งแข็ง บ่แม่นเพิ่นอันนี้บ่ แมงบ่ นี่ เบียดกันขึ้น ซัมพ้อตอนตัดเป็นแข็งแข็งเด้อจ้ะ โอ๊ย ยุงกัดเอ็ม อืม บ่ค่อยงามปานใด แมง ทางใดอีกล่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งทางนี้ก่อนจ้ะ พี้หน่อหนึ่งค่ะ หน่อนี้ก่อนแล้วกันเนาะ โอ้ นี่น้อยน้อย นี่สิบ่ทันได้เอาจ้ะ สิเอาหน่อนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะ ป๊าดหน่อนี้ อื้อ หักเลย จั่งสิเอาไปเลือกเบิ่งอยู่บ้าน โยนไปพู้นก่อนเนาะ อื้อ ป๊าด กอใหญ่ใหญ่ค่ะ กอใหญ่แน่นกัน คือตาเพิ่นใช้ประโยชน์ได้อยู่เด้อจ้าไม้ แต่ว่าหั้นอยากเอาหน่อเพิ่นออก เพราะว่าจะบ่ให้แน่นคักกว่านี้แล้ว แหนงน้อย นี่จ้า อีกอันหนึ่ง อืม ตอนนี้มัน ขึ้นบ่ได้ โอ้มีมดพร้อม มดกัดเด้อจ้ะ มด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม มดเต็มเลย อืมเอาได้บ่เนี่ย ป๊าดมด มดแดงหลายคักจ้ะ โอ้ย ป๊าด แบบขาดแล้วจ้ะแต่ว่า มดเพิ่นกัดแหม น่ะ ป๊าดมดหลาย ทางไหนพี่มีอีกอยู่จ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ เอาได้บ่น้อ ตัดทิ้งเลยล่ะ อันนี้หมด ทั้งหนามทั้งมด โอ้โหหน่อนี้ทั้งหมดหลายคักจ้ะพี่น้อง โอ้โหขาดแล้ว โอ้ย มดกัด เดี๋ยวเด้อ อืมเดี๋ยวเด้อ ว้าย มดหลายค่ะ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเด้อจ้า หน่อใหญ่จ้าพี่น้อง หน่อนี้หน่อใหญ่คัก เดี๋ยวเอ็มสิตัดเอาหม้องนี้เลย ตัดดีกว่า ขอเพิ่นอยู่ตรงนี้เพิ่นเอาขอเทิงๆ ขาดแล้วแต่ว่า ดึงบ่ทันได้ออก นี่จ้ะ โอ้ใหญ่คักค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ใหญ่คัก ได้ส่ำนี้เลย โอ้โอ้โอ้ ทั้งสิล้ม <laughs> มีอีกบ่จ้า โอ้ นี่เด้ นี่กำลังจะขึ้น นี่จ้าพี่น้อง โอ้โห ฝูงมด จั่งใดล่ะ หักเอาเลยได้บ่ เออ อื้อหือ มดแดงไฟ กัดเจ็บเจ็บ มีอีกบ่จ้า นี่เด้เอาได้บ่นี่ หน่อนี้ หน่อนี้คืออยู่ในคักแท้ โอ้ยดึงบ่ขึ้น นี่จ้า เบิดไปน้อ ทางพี่มีบ่ กอเดียวกันเด้อค่ะ นี่เด้อจ้า เอาเลย โอ้ เบิ่งมด ป๊าด มดเพิ่นคือมักหน่อไม้คักแท้ ขาดแล้วจ้า เดี๋ยวอันที่เหลือเป็นตอไว้นี่เอ็มสิให้ตาเพิ่นมาตัดออกเอาเด้อค่ะ แข็งแล้ว สิบ่ให้ขึ้นเป็นลำนะจ้ะ นี่เอ็มบ่กล้าจับ นี่ย้านมด ป๊าด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจั่งใดน้อบาดนี้ อื้อ มาแย่งมดบ่ค่ะพี่น้อง มาแย่งมด ไปไปเบิ่งของเฮาหน่อไม้เฮาบัดนี้จ้า สิตัดข้อออกก่อน มันแก่เฮาก็บ่เอาเด้อค่ะ มันแก่อยู่ เอาเนื้อไปปอกบ้านค่ะ ฝานเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ไป เนื้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไป เดี๋ยวไปปอกหน่อไม้อยู่บ้านเฮ็ดหน่อไม้ส้มจ้า มาพี่น้องบัดนี้จ้ะ มาฝานหน่อไม้ค่ะ พอดีสิเฮ็ดหน่อไม้ส้มค่ะ ไอ้หน่อไม้ที่เอ็มไปตัดมามื้อนี้ละจ้า เอ็มปอกเรียบร้อยแล้วก็ล้างแล้วเด้อค่ะ คือ มันสิมีอันเป็นอันเป็นเปลือกเขียวๆเนาะ เอ็มก็เลย ฝานออกเบิดแล้ว ตรงที่เป็นขอมันเอ็มก็ เฮ็ดเป็น แบบนี้เด้อจ้ะ เฮ็ดไว้บางส่วนเฮ็ดแต่ตอนนั้นแล้ว บัดนี้เอ็มสิฝาน ฝานตัวนี้คือสิเฮ็ดหน่อไม้ส้ม ฝาน คือเอ็มมักเส้นใหญ่เนาะก็มักแผ่นใหญ่ก็เฮ็ดจั่งซี้เลยจ้ะ หน่อไม้ส้มของเรา ใส่มีดสองคมฝานเอาแบบนี้เลยจ้า บ่สับเด้อค่ะ อยู่นี่เฮ็ดหน่อไม้ส้มแบบบ่สับจ้าพี่น้อง เหลือแต่ส่วนอ่อนๆมันแล้วที่ ที่เอ็มเลือกไว้ ตัดไว้ หน่อไม้อ่อนดีดีค่ะพี่น้อง ฝาน ฝาน ฝานอ่อนๆ ฝานเรียบร้อยแล้ว นี่ อันนี้คือเพิ่นเป็น เป็นรู คือหน่อไม้เหี่ยวเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า นี่ที่เป็น รูทางในก็บ่เอาค่ะ หน่อนี้ทรงแก่ ถ้าเป็นไอ้ส่วน ส่วนที่เป็นบ้องเอ็มก็สิฝานกลมๆแบบนี้เลยเด้อจ้า ยามเราไปแช่เดี๋ยวก็อ่อนเองค่ะพี่น้อง ส่วนที่เหลืออ่อนๆก็จั่งค่อยฝานเป็นเส้นค่ะ ฝานเสร็จแล้วเดี๋ยวสิเอาไปล้างอีกเที่ยหนึ่งอยู่เด้อค่ะ ล้างแล้วก็แช่น้ำไว้เนาะพี่น้อง คืออันนี้เป็นสูตรของยายรำเองเด้อจ้า เอ็มก็บ่รู้ว่าทางอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดค่ะ ฝานให้เรียบร้อยแล้วก็เราเอาไปล้าง แช่น้ำ ถิ้มไว้จักสองคืน นี่ค่ะ คือบ้านเอ็มสิมักกินหน่อไม้ส้มแบบที่เป็นแผ่นแหมค่ะพี่น้อง เป็นเส้นจั่งซี้ ยามเอาไปแกง แกงใส่ไก่แซ่บ จะบ่มักแบบว่าที่เพิ่นสับแบบฝอยฝอยแบบนั้น คือจะบ่ บ่มักกินนะจ้า ก็เลยบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นเนาะค่ะ อันที่ อั่น พี่น้องอย่า อั่น ว่าจั่งซั้นจั่งซี้เด้อค่ะ ว่าเอ็มเฮ็ดหน่อไม้ส้มคือบ่ใส่ถุงมือ ฝานหน่อไม้ส้มคือบ่ใส่ถุงมือเนาะจ้า พอดีว่า อั่น เอ็มก็ล้างมือสะอาดแล้วเนาะค่ะ แล้วก็อันนี้ก็คือเฮ็ดไว้กินเองเนาะจ้า เราก็บ่ได้ อั่น อันนี้ พี่น้องก็อย่าว่าเด้อค่ะ ยายเพิ่นว่าคันใหญ่คักให้สับแบบนี้ เวลาเราฝาน นี่ค่ะ เพิ่นก็สิแบ่งครึ่งพอดี พี่น้องเห็นบ่จ้า เพิ่นก็สิแบ่งครึ่งเป็นเส้นพอดี จั่งสิบ่ได้แผ่นใหญ่จนเกินไป ฝานง่ายง่ายค่ะ นี่จ้ะ เป็นแผ่น โอ้ ได้หลายเติบ บางคนที่เพิ่นเข้ามาเบิ่งว่าป๊าด เอ็มคือเฮ็ดหน่อไม้ส้มตอนใหญ่คักแท้ อั่น บ้านเอ็มมักจั่งซี้เด้อค่ะพี่น้อง ยามเราเอาไปหมักเพิ่นก็สิอ่อนลง เส้นก็สิอ่อน แต่ว่าเวลาเอาไปแกงจั่งซี้น่ะ เอ็มมักกินแบบที่เพิ่นแบบเป็นเส้นเส้นเป็นแผ่นแผ่นจั่งซี้น่ะจ้า เอาแต่ส่วนอ่อนค่ะ ส่วนแก่เราก็ตัดถิ้ม ที่จริงก็บ่ค่อยแก่ปานใดดอก แต่ว่า คือหน่อไม้ตอนนี้มันมีหลายอยู่จ้า เอ็มก็เลยเอาแต่อ่อนอ่อนคักอีหลี ตอนสมัยที่เอ็มอยู่นนทบุรีอะจ้ะ เคยไปซื้อหน่อไม้ หน่อไม้ดอง หน่อไม้ส้มที่เพิ่นเฮ็ดมาขายเนาะ อยู่ตลาดน้ำ แต่บ่บอกเด้อจ้าว่าตลาดน้ำทางใดเนาะ เอามาแกง แก่คักพี่น้องเอ้ย อั่น คือจั่งเพิ่นฝาน อั่น หน่อไม้แก่ให้เรานี่แหมค่ะ เอามา อั่น แกงกินน่ะ แข็งคักคือหยังนี่จ้า คิดฮอดแม่ขึ้นมาเลย คิดฮอดยายรำขึ้นมาเลยจ้า พอดีมื้อนั้นอยากกินแกงแบบเร่งรีบเนาะค่ะ ก็บ่ได้ให้ยายเพิ่น คือ อั่น ที่ อั่น เอาไปมันเบิดนะ ก็เลยบ่ได้อยากรบกวนให้ยายเพิ่นส่งไปให้ ก็เลยได้ซื้อมา โอ๊ย เขา เขาเจ้าเฮ็ดขายแล้วบ่คือที่แม่เราเฮ็ดเนาะจ้า บ่คือเราเฮ็ดกินเอง แก่แก่พี่น้องเอ้ย เบิดไปจ้า โอ้ย ได้หลายคัก อันนี้เป็นข้อเด้อค่ะที่เห็น อั่น คือเอ็มตัดเอาแต่ส่วนที่อ่อนอ่อนมาแล้ว ถ้าว่าเพิ่นยาวเป็นวงใหญ่เกินก็เฮ็ดจั่งซี้จ้ะ หมักนำกันก็เดี๋ยวก็อ่อน แกงแซ่บคือกันจ้ะนี่ อ่อนอ่อนเลยค่ะ เสียงตาแบ่งเพิ่นหมักปลาแดก หมักปลาร้าไว้ค่ะ ได้ปลามาก็เลยเอามาหมักเกลือ เฮ็ดปลาร้าไว้กิน หมักเองค่ะ ตาแบ่งเพิ่นเฮ็ดเป็นอยู่จ้ะ มันหั้นบ่มีแนวจับเนาะ เลยฝานยากแหน่ ป๊าด ได้หลายคัก ฝานออกมาแล้วจ้า เบิดไป เบิดแล้วจ้า บัดนี้สิพา สิเอาไปล้าง อุ๊ย มันเหี่ย สิเอาไปล้างแล้วก็สิเอามาแช่ไว้เด้อจ้าบัดนี้ นี่คือวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้ม <laughs> เฮ็ดง่ายง่าย ได้หน่อไม้มาก็ปอก แล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล้วก็เอามาฝานเป็นเส้นจ้า ไป เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง เอาไปล้างก่อนค่ะ อันนี้เราสิแช่น้ำไว้ก่อนเด้อจ้า เป็นน้ำฝน น้ำที่บ่แม่นน้ำบาดาลน่ะจ้าพี่น้อง แช่ไว้สองคืนให้อ่อน อืม แช่ไว้เลย แช่ไว้เลย ให้ท่วมแบบนี้จ้า แล้วเดี๋ยว มื้ออื่นก็สิมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะ เออ อีกสองมื้อ มื้ออื่นมื้อฮื้อเนาะ แล้วก็จั่งค่อยสิเอามาล้างหมักเกลือ อันนี้เป็นหน่อไม้ที่เราแช่ไว้แล้วสองคืนเด้อจ้า เราก็มาซาวน้ำออก หน่อไม้ส้มที่เอ็มฝานไว้ ซาว อั่น เอาขึ้นจากน้ำที่เราแช่นี่ล่ะค่ะ หลังจากที่สะเด็ดน้ำแล้วจ้า บัดนี้เราก็สิเอามาใส่เกลือเด้อค่ะ อันนี้เป็นเกลือแกงนี่ล่ะจ้า เกลือ อันนี้เป็นขั้นตอนการหมักหน่อไม้ส้มแล้วเด้อจ้าพี่น้อง ซาวเกลือให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เส้นหน่อไม้ที่เอ็มฝานไว้ อั่น ใหญ่ใหญ่ยาวยาวเมื่อวาน มื้อก่อนเนาะ มื้อก่อน ที่เห็น อั่น ซาวเกลือให้เข้ากันแบบนี้จ้า อันนี้เป็นเส้นหน่อไม้ที่เอ็มฝานไว้ อั่น แผ่นใหญ่ใหญ่ พอเรามาแช่น้ำแล้วเพิ่นก็สินิ่มอ่อนลงแบบนี้เด้อจ้า ตัวนี้เฮ็ดไว้กินเอง เฮ็ดเร็วเร็วค่ะ กินไวไวนี่ล่ะ ยายรำเพิ่นก็บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้าพี่น้อง เรา อั่น บ่ได้เฮ็ดขายเนาะค่ะ อันนี้ตัวนี้เฮ็ดไว้กินในบ้านนี่ล่ะจ้า เดี๋ยวอีกจักสองสามมื้อก็จั่งค่อยสิแกงหน่อไม้ พี่น้องก็อย่าว่าเด้อค่ะ ในเรื่องความสะอาด คือเราเฮ็ดกินเองในบ้านก็เพิ่นก็ล้างมือสะอาดอยู่ค่ะ แต่ถ้าตัวที่เฮ็ด เอ่อ ขายให้พี่น้องอีหลีก็คือก็เซฟอยู่จ้า ใส่ถุงมือใส่หมวกคลุมผมให้เรียบร้อยพู้นล่ะค่ะ ตัวนี้คือหมักเกลือคั้นไปเรื่อยเรื่อยให้เข้ากัน
ได้ไหม
นี่คือพอคั้นเกลือเข้ากันแล้ว ตัวนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ถ้า อ่า ผู้ใดสิเอาใส่ขวดหรือใส่กระปุกไว้ก็คือในขั้นตอนนี้ก็คือสามารถเอาไปบรรจุได้แล้วเด้อจ้า ก็เอาตั้งเก็บไว้ สามารถเอาไว้กินได้โดนเลยค่ะบัดนี้ ก็รอให้เพิ่นส้มเปรี้ยวเนาะค่ะ ถ้าถิ้มไว้โดนเป็นอาทิตย์ไปก็จั่งค่อยสิเริ่มเปรี้ยว ถ้าผู้ใดบ่ทันได้มักเปรี้ยว อีกจักสองมื้อสามมื้อก็แกงได้แล้วค่ะ เอามาแกงได้แล้ว แกงใส่ไก่ คืออยู่บ้านเอ็มนี่สิมักแกงใส่ไก่เนาะ เพราะว่า มักกินไก่อะนะจ้ะ ค่ะซั้นอันนี้เป็นขั้นตอนวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ส้มที่เรียบร้อยแล้วจ้า ค่ะซั้นสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามเบิ่งนำกันค่ะ ฝากกดไลก์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เอ็มกับยายรำแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ